โอ้โหชูถ้วยมาเลยนะครับตอนนี้ซุปเปอร์ฮีโร่อยู่บนหลังอยู่บนหลังคารถบัสนะครับอยู่บนหลังคารถบัส เดี๋ยวใกล้ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับการแห่ครั้งนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะของลิเวอร์พูลครับ
อาจารย์แอบแซวทีมลิเวอร์พูลหรือเปล่า
ลิเวอร์พูลอยู่ในหัวใจครับแต่อบจชัยนาทอยู่ในสายเลือด
ใช่เพราะลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่หัวตาราง
มางานอะไรครับเนี่ย มางานอะไร ลำอ๋อลำแก้บนงานบอล <laughs> ก็ทึกนะครับแหมสวยๆงั้นเลย กี่รอบเนี่ยลำกี่รอบแล้วลำไปได้ยัง เก้ารอบจะลำไปยัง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 
ขบวนยังไม่มา
อ๋อ นะครับนี่ เทียบเลยนะครับ เด็กๆเยาวชนของเรานะฮะที่ได้ชัยชนะมา เขาบอกลำเก้ารอบนะฮะ ฮะ ถามว่านักฟุตบอลในดวงใจทีมนี้ใคร
ในทีมเหรอคะ
ครับผม
เอาเอาพี่พยัคฆ์ค่ะ
พี่พยัคฆ์ โอ้โห ต้องบินไปเวียงจันทร์ใช่ไหม หัดกินข้าวเหนียวยัง ฮะ
ชอบเขาเตะเฉยๆค่ะชอบเขาเล่น
อ๋อชอบเขาเล่นนะเขานิ่งนะ
ใช่
เขาเป็นเล่นบอลนิ่งมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมาก นี่ใส่ชุดแฟนคลับมาเลย เอฟ ซี ชื่อเต็มๆเขาว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย ยังไม่รู้จักชื่อเต็มเขาเลยนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อชื่อทีมอ่ะ
ชัยนาทฮอนบิล
ฮะ
ชัยนาทฮอนบิล
ชัยนาทฮอนบิล
ใช่
แปลว่าอะไรแปล
น่าจะเป็นนกนกใหญ่ชัยนาท
นกใหญ่ชัยนาทใช้ทั้งทีมเล็กทีมใหญ่เลยใช่ไหม
อ่า
ใช้ชื่อเดียวกัน
ชัยนาท ชัยนาทจูเนียร์
ไอเด็กนี่คือชัยนาทจูเนียร์
ใช่
ส่วนไอทีมใหญ่คือชัยนาทฮอนบิน
ใช่
อ๋อ นะครับ
อาจารย์ก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจอีกหนึ่งทีมนะครับที่เป็นคู่แข่งเราก็คือหมอนทองวิทยากันอีกด้วย
ครับ
เอ๊ะ
หมอนทองเขาก็เล่นได้ดีมาตั้งแต่รอบแรกๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ
นี่เด็ก
ก็ยังบอกชัยนาทครับ
ถามเอ้ยนี่ดีกว่า ประทับใจทีมคนไหนมากที่สุดครับในทีม
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลย
ค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะดีใจมากเลยค่ะ
ไปดูที่สนามหรือที่สนามสุขหรือดูที่บ้าน
เชียร์อยู่ที่จอของตำบลค่ะ
อยู่ที่จอ
ของ
มีจอให้
ใช่ค่ะ
แล้วตอนสิ้นเสียงนกหวีดมีความรู้สึกยังไง
ดีใจมากเลยค่ะ
ได้แชมป์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แต่เด็กทั้งสองทีม
นะครับรอมานานเนาะ
ค่ะ
ก็ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
นะครับเด็กๆเนี่ยได้เห็น
เก็บภาพ
อยากจะเข้ามาสู่วงการฟุตบอล
ดีใจไหมครับ มาจากอำเภออะไรเนี่ย อำเภอเมือง มี ใครในดวงใจไหมในทีม
น่ารักทุกคนเลย
น่ารักทุกคนเลย ชอบทุกคนเลยวันนี้ทุ่มทุนเองใช่ไหมเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นของ สนับสนุนจากโนเวเบอร์การ์เด้นค่ะ
ฮะ
ผู้กำกับ
อ๋อส้มตำใช่ไหม
มองน้ำเจ้าพระยาด้วยดูจอตรงนี้ด้วย
สองร้อยถ้วยค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เป็นส่วนหนึ่ง
ฮะ สองร้อยถ้วย
ของความสำเร็จ
นะครับนี่
ของชัยนาท
มาคนนี้หน้าตาดีนะฮะ
ตกลงวันนั้นได้เข้าชมในสนามไหมครับอาจ
ประทับใจน้องๆคนไหนบ้างไหมเป็นพิเศษ
ได้เข้านะ
ชอบกัปตันทีมค่ะ
แม่
ฮะ
ชอบกัปตันทีม
ตรงๆต้องเรียกว่าเป็นภาพที่ประทับใจเลยอาจารย์บอกว่า
อ๋อกัปตันทีมอีกแล้วถามหลายคนบอกชอบกัปตันทีม
ทำไมคนชัยนาทมาแล้วทำไมได้เข้า
ทำไมถึงชอบคนนี้
วันนั้นหลาย
หน
ๆ คนก็มาโอเคอาจารย์
ูดูว่าน้องเขาแบบ
ใช่ครับ
ไปถึงสนามแล้วแต่ว่า
สู้ชีวิตดีอ่ะเขาสู้มาตั้งแต่อายุสิบห้า
สู้ชีวิต
คนเยอะจริงๆ
อ๋อเป็นคนลาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับนะฮะ
ใช่
เล่นให้กับทีมชัยนาทมาหลายปีเนาะ
แต่ก็ มาดูจอใหญ่ด้านนอกสนามสูงบ้างนะครับหลายๆท่านก็อยู่
ประสบความสำเร็จสักที แล้ววันนี้ถ้าเจอน้อง
หน้าจอทีวีวันนั้นเปิดวันที่แปดเย็นวันที่
เป็นยังไงจะทำยังไงถ่ายรูปด้วย
อยากจะถ่ายรูปไปฝากลูกสาว
แปดเนี่ย ตลาดชัยนาทและถนนในชัยนาทเนี่ยว่าง
ลูกสาวอ๋อ ครับครับ
ลูกสาวชอบมาก
คนรอดูหน้าจอทีวีหมดเลย
ลูกสาวชอบมาก ตาเขาหวานเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ นี่ของอะไรเนี่ยขอขอบคุณ พันตำรวจโทสายชนบัวเถื่อน นะครับ
ไทยครับ
ผัดไทย
นี้ครับรับอาหารมาขอเรื่องเดียวครับ
บอกไว้ สาระไม่ครบนะครับติดตาม
รักษาความสะอาดเท่านั้นเอง
ใช่แล้วช่วยกันคนละไม้คน
ช่องผมด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ
ละมือ นะฮะ
ขอสัมภาษณ์
เชิญเลยนะครับร้านทุกร้านนะครับเปิดให้บริการแล้วนะครับ
หน่อยได้ไหม ชอบเบอร์ ชอบเบอร์ไหนเป็นพิเศษฮะเนี่ย
ท่านก็ไปรับอาหารมานั่งรับประทานนะครับ
ฮะ
ครับ
แล้วก็
เบอร์สิบอีกแล้ว
ทิ้งขยะในที่รองรับที่เราจัดไว้นะครับ
ผม ผมถามมากี่คนกี่
ที่สำคัญครับอาจารย์ครับเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยใน
เบอร์เก้าด้วย
ใช่ครับ
การเข้าแถว
เขาบอกว่าเขามีแฟนกันหมดแล้วทำไงอ่ะ
นะครับเพื่อต่อคิวนะครับขอรับอาหารและเครื่องดื่มที่เรานำมาสนับสนุน
เหรอ
ครับ
ในวันนี้นะครับ
นะครับก็
ไม่ต้องเบียดเสียดกันนะฮะเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกันได้
ดีใจไหมวันสิ้นเสียงนกหวีดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ดูเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะฮะ
ดู ไปดูที่ไหนวันนั้นน่ะ
ครับเรามีมีจำนวนร้านนี่
แล้วก็ครับ
ไปดูสนาม
มากมายนะครับ
ถูก
เลย
มากมาย
ต้องฮะ
โอ้โหสาวกตัวจริง
พร้อมที่จะให้บริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
มากกว่าหนึ่งร้อยล้านด้วยกัน
แล้วคนนี้ดูที่ไหน
ใช่ครับ
นะครับที่สำคัญอาจารย์ครับขอความร่วมมือแบบนี้รับอาหารเสร็จแล้วอยากให้นั่งทานแล้วครับแล้วก็อยู่ร่วมเฉลิมฉลองด้วยกัน
ดูที่บ้าน นะ สนุกไหมในสนามอ่ะ เออ ตื่นเต้นไหม
ใช่ครับ
บางคนบอกว่ามาแล้วจะโกยกลับบ้านอย่าเพิ่ง้รีบกลับ
ตื่นเต้นไหม โอ
อย่าเพิ่ง
นะฮะ
พอ
รีบกลับครับ
ครับ
พอนกหวีดสิ้นเสียงแล้วเป็นไง
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆให้ให้พวกเราได้ได้ร่วม
ใช่ครับ
ชนะแล้ว
กิจกรรมด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ
เอ่อพวก
เอ๊ะ
อะไรเนี่ยกูรูทางด้านฟุตบอล
นมสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ชอบ
เขาบอกว่า
ครับ
ชอบผ้าพัน
ทีมชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ยหรือชัยนาทจูเนียร์
อ๋อ
ของของทีมใช่ไหม
เนี่ยของโรงเรียนอบจชัยนาท
ครับของทีมชุดใหญ่ครับ
เป็นทีมที่ไม่เป็นกระแส
ของทีมชุดใหญ่ เขาขายที่ไหนเนี่ย
แต่ทำงานอย่างเงียบเชียบสม่ำเสมอ
ซื้อในเว็บวอลลิกมาครับ
อ๋อเว็บวอลลิก
มีวินัยแข็งแกร่ง
ครับ
ขายในวอลลิกใช่ไหม
ทั้งตัวและหัวใจ
ใช่ครับ
อยากถามว่า
สม่ำเสมอต่อเนื่อง
วันนั้นน่ะเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
เป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดเมื่อถึงวันตัดสิน
อ๋อชชัยนาทพยัคฆ์ครับ
ฮะ
หกปีถ้าไม่อยู่ในกระแสแต่น่า
พยัคฆ์ใช่ไหมโอ้โหพยัคฆ์นี่ ซุปเปอร์สตาร์จริง
ซูเปอร์สตาร์
กลัวที่สุด
ถามมาสิบกว่าคน
มาแบบนิ่ง
ตอบคำเดียวว่าเป็นพยัคฆ์ทำไมถึงชอบเขาคนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เล่นเป็นระบบ นะครับหาพื้นที่หาที่ว่างได้ดีมาก
อ่า เป็น หัวใจของทีมเลย คือ playmaker เบอร์สิบ
เป็น
แน่นอน
เป็น playmaker เนาะ
อ่าเป็นแบบเป็นตัว
ๆเป็น playmaker เป็น
เล่นส่วนใหญ่เขาเล่นตำแหน่งอะไรมิดฟิลด์หรือ
ปั้นอ่า
playmaker
ใช่ครับ
ครับ
playmaker เนี่ยนะ
นี่เป็นสำหรับทีม
อ่าถ้าเทียบกับ
แล้ว
ชัยนาทฮอร์นบิล
บอลใหญ่
แล้ววันนั้นที่ทำให้ทีมชัย
หรือว่าชัยนาทเอฟ ซี
คิดว่านะที่ชัยนาทชนะเพราะอะไร
ความสามัคคีของทีมครับ
ความสามัคคีของทีม
ใช่ครับ
ไม่ตื่นเต้น
ใช่
สงบสยบความเคลื่อนไหว
เรา ใช่ครับ เราซ้อมมาดีด้วย
เราซ้อมมาดีด้วยนะ
ผมว่านะ
กดดันไหมก่อนที่สิ้นเสียงนกหวีด
ผมว่ากดดันนะ เพราะว่า ทดนานอยู่นะ
พอพอเป่าเสียงนกหวีด หมดเวลาแล้วรู้สึกยังไง
โอ้สุดยอดพี่เหมือนปลดปล่อยก็
เหมือนปลดปล่อย
เพราะว่าสองปีที่แล้วเราก็ผิดหวังมาแล้ว
เราผิดหวังมาแล้วนะ นี่ไปนี่ไปเชียร์ที่ไหนเนี่ยที่สนามหรือที่
ดูที่บ้านครับ
อ๋อดูดูทีวีที่บ้าน
ดูที่บ้าน
เฮเลยสิ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เป็นความสุขของชาวชัยนาทนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ นี่พวกเด็กดื้อนี่เชียร์ใครเป็นพิเศษไหม เชียร์ใครเป็นพิเศษ ฮะ
เชียร์อบจอยู่แล้ว
ไม่ใช่เบอร์ไหนเป็นพิเศษป่ะ
ไม่เชียร์ทั้งทีม
ทั้งทีมเลย
ทั้งทีมอ่ะ
ไม่มีใครเป็นพิเศษใช่ไหม
ไม่มีแต่เชียร์ทั้งทีมเลยได้ สุดท้ายชนะ
ดีใจไหมที่ สิ้นเสียงนกหวีดแล้วอ่ะ
ดีใจมากใจมาก
เชียร์ที่ไหนเนี่ยที่สนามหรือเชียร์ที่บ้าน
ที่บ้านค่ะ
เชียร์ที่บ้านเนาะ
คือเขาเขาชนะปุ๊บหนูกระโดดลงน้ำที่บ้านเลยอ่ะ
กระโดดลงไป
ก็ก็น้ำบ้านท่วมอ่ะดีใจ
ขาหักไหมขาหักไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อแข็งแข็งเก่ง มาจากโรงเรียนอะไรกันเนี่ย
โรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระโชว์ดิโชว์ดิ
โอ้โหเทศบาลท่าพระ เดี๋ยวปีปีหน้าจะแทนฮอนบินไหมเนี่ยแทนอบจป่ะ
ไม่แน่
ฮะ ปีหน้าจะ มีนักกีฬา ขึ้นทาบรัศมี เก่งมากชัยนาท